3 นิสัยที่น่าเบื่อและไม่ควรทำเพราะแฟนคุณจะหายไป ข้อที่ 1 negative energy เป็นการที่คุณส่งพลังงานลบให้กับเขา คุณชอบแชร์อารมณ์ลบๆ และคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ขี้หึง ขี้วีนจำไว้นะคะ อารมณ์บรรดาขี้ๆเหล่านี้แหละ เป็นอารมณ์ในเชิงลบ ที่คุณไม่ควรแสดงออกต่อหน้าแฟน หรือต่อหน้าใครๆเลย เพราะมันแสดงถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ของคุณที่มันไม่มั่นคง และเป็นสิ่งที่ผู้ชายเบื่อมาก การทำแบบนี้นอกจากจะผลักไสเขาให้ออกห่างจากคุณแล้ว คนรอบข้างของคุณก็รู้สึกไม่ดี กับพลังงานลบที่คุณแผ่ขยายออกไป ข้อที่ 2 คุณเป็นคนที่ติดแฟนมาก จนคุณไม่มีขอบเขตการเกาะติดเขาทุกเวลาไปไหนมาไหนจะต้องติดแฟนตลอด แชทตลอด คุยกันตลอดเวลาแบบเนี้ย คุณเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทให้กับเขาเกินไป มันทำให้เขาอึดอัดใจ มันก็คือการที่คุณนั้นเอาชีวิตของคุณไปผูกติดเขา เขาสูญเสียความเป็นตัวเอง ซึ่งทุกคนควรจะมีเวลาที่ใช้ร่วมกับเพื่อนทำงานอดิเรกของตัวเอง ข้อที่ 3 no passion ไม่มีความฝัน ความปรารถนา ความหลงใหลอะไรเลย ก็คือโลกส่วนตัวของคุณนั่นแหละ คล้ายๆกับข้อ 2 ก็คือ คุณไม่มีสังคมเพื่อน คุณไม่มีเวลาเป็นตัวเอง ไม่มีเวลาได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง การมี passion ของเราอาจจะเป็น คุณชอบอ่านหนังสือ คุณชอบวาดภาพ คุณชอบออกกำลังกาย คุณสิ่งนี้จะทำให้คุณดูน่าค้นหาและดูแพงขึ้นที่สำคัญ คุณดูไม่น่าเบื่อสำหรับผู้ชายและคนรอบข้าง